สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยค่ะพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้เอาแนวทางชุดบน จับชุดบนมาฝากค่ะพี่น้องค่ะ มันมีอยู่เก้าหางเก้าโต ตัด จับชุดมาให้ตัดมาให้เหลือ สี่หางสี่โตเมื่อวานลงให้ชุดหนึ่ง วันนี้ลงให้อีกชุดหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะบอชนกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะเลขไม่ชนเลยสองชุดนี้ไม่ชนอันนี้ลงให้เมื่อวานเด้อค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้เอาปากกาโลนค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับมื้อนี้ จับชุดบนเลขสี่หางสี่โต เลขบ่ชนกันอีกคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เมื่อวานอันนี้มื้อนี้ แต่ว่ามีเลขศูนย์ คือกันอยู่สองหาง ศูนย์เก้ากับหกศูนย์นี่มันสิเป็นตัวเดียวกัน บ่ค่ะพี่น้องค่ะเลขที่ได้มาจับชุดบนงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสามปีหกแปด เลขที่ได้คือห้าศูนย์ห้าเจ็ดหกศูนย์แล้วก็หกเจ็ดนะคะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ผู้ใดบ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านคือเก่าล่ะค่ะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ ออนซ่อนต้นบักยอดบักกูดข่อยบอกค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งเนี่ย สวยงามตามท้องเรื่อง สวยงามมากสวยงามมาก ยอดอดตัว กับเฮ็ดหยังกินค่ะพี่น้องค่ะลาบงัวบ่ มื้อเลขออกให้กินลาบเด้อค่ะพี่น้องค่ะสิได้โชคได้ลาภเดี๋ยวสิไป ติดไปใส่กับลาบงัวลาบหมูเนาะค่ะพี่น้องค่ะกินลาบหมูดีกว่า สิได้เงินมาแบบหมูหมูเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เลขสี่หางสี่ตัวของเรางวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสามค่ะ ห้าศูนย์ห้าเจ็ดหกศูนย์แล้วก็หกเจ็ดนะคะ ผู้ใดบ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านคือเก่าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ เมื่อวานลง อ่า ให้ชุดหนึ่งบนวันนี้ก็ลงให้ชุดบนอีกนะคะพี่น้องค่ะ แต่ว่างวดเลขล่างน่ะ ชนกันอยู่สองหางสามหางอยู่ค่ะพี่น้องค่ะจากสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิลงชุดวัดใจให้ เลขหางเดียวนำค่ะพี่น้องค่ะ ชุดวัดใจเลขหางเดียว เดี๋ยวสิทำคลิปลงให้อีกนะคะพี่น้องค่ะคันบ่มาบ่เข้าก็อย่าว่ากันเด้อค่ะพี่น้องค่ะเป็นเพียงแนวทางแบ่งปันเพื่อซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ กับบ่การันตีว่ามันสิออกเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็คือเพื่อเป็นแนวทาง แต่ว่าเลขมักเลขชอบก็เอามาแบ่งปันเอามาฝากมาตอนมาเพื่อนๆในเบิ่งได้ชมคือเก่าล่ะค่ะ ต้นบักฮงต้นไม้นะคะปลูกกำลังงาม บักถั่ว เมื่อวานนี้ไอ้เพลี้ย ก็เลยไปเพาะไปเจอสูตร เขาบอกว่าให้เอาน้ำส้มสายชู น้ำยาล้างจาน แล้วก็กาแฟ เอามาสีดใส่กะฟอๆไปแน่น้อยหนึ่งแล้วสีดซ้ำอีกรอบหนึ่งค่ะให้มันเบิด มันก็ตายอยู่ตายบ่ก็ตายบ่เบิดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ยอดนี้ก็กำลังขึ้นเพลี้ยขึ้นมาค่ะพี่น้องค่ะ ของต้นนี้ก็กำลังงาม มะเขือเทศ แตงไทยเฮาก็สวยงาม มะเขือนี่ก็กำลังปลูกใหม่เด้อค่ะพี่น้อง ต้นเก่าๆมันแก่มันอะไรก็เด็ดทิ้งไปแน่ ถอนทิ้งไปนำ มะเขือเทศสิมีอยู่สาม สามต้น สามกระถางค่ะพี่น้องค่ะ บักนาวสิมีก็สองกระถาง มะละกอต้นนี้ก็เริ่มสูงแล้ว ถ้าต้นไม้เป็นหน่วยก็สิเด็ดโคนต้นใหญ่ๆทิ้งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ย้านมันหักไปล้มไปทับเฮือนทับซานเขาเจ้าเพราะว่ามันอยู่สูง ปลูกไว้ทั้งดาดฟ้าค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนสิจบคลิปเบิ่งอีกขอพี่น้อง ให้ชมสวนนำให้เบิ่งคลิปนำค่ะพี่น้องค่ะ ให้เบิ่งแต่ตัวเลขไรก็ย้านผิดกฎผิดระเบียบเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะจ๊ะ งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสามเด้อค่ะเด้อ